สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม thanipol sangpaksa ครับ
ผมกฤษดาสุบิตาครับ
เอาพวกเรานะครับจากเครือข่ายกล้าใหม่ไฟรู้จิตอาสาภาคเหนือครับ
ครับผม วันนี้เราจะไป ศึกษาที่บ้าน
ตำบล
ตำบลเสาธงนะครับ
เสาธงครับ
เกี่ยวกับ เรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ
ว่าที่ตำบลเสาธงอำเภอบางปะหันอยุธยาเนี่ยเขามีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปตามติดกันครับ ครับ ตอนนี้เราจะออกเดินทางกันแล้วครับตอนนี้รถขับมาแล้วเราจะลุยกันครับกับทีมงานจากอบตเสาธงครับ พระนครศรีอยุธยาไป พยายามคิด
ตอนนี้ถึงวัดแล้วนะครับ
รู้คนของได้เร็ว ไม่ใช่ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่3ครับตำบลบ้านเสาธงตำบลเสาธงนะครับ
ผมจะมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านนะครับ
ครับ
ครับ
ในช่วงที่เกิด
อ๋อ
อุทกภัย
ทางหมู่บ้านนี้ก็คือว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันร่วมกับอบต.ก็มีการออกตรวจเวรยามมีเรือคอยตรวจอยู่เหมือนกันครับเพราะหมู่บ้านนี้รู้สึกว่าจะไม่มีอะไร เสียหายนะครับเรื่องทรัพย์สิน
แล้วเรื่องเกี่ยวกับขโมยอะไร
ก็ ไม่ค่อยมีฮะที่นี่เพราะเขามีเวรยามอยู่ประจำ
ตอนนี้ ครับ
แล้วการออกตรวจนี่ออกตรวจทีขนาดไหนครับทุกวันหรือว่าเป็นช่วงเวลาไหนบ้าง
ก็ ช่วงเวลาที่มืดค่ำก็ออกกันแล้วแต่
ครับ
ส่วนมากจะเป็นหมู่ใครหมู่มันออกนะดูแลกันเอง
อืมครับครับ
อ๋อแล้วแต่หมู่บ้านใช่ไหมครับ
ครับแล้วแต่หมู่บ้าน
แล้วเวลาออกตรวจนี่เป็นพาหนะนี่แบบใช้เจ็ตสกีหรือว่า
ใช้เรือนะครับครับ
ใช้เรือยนต์ออกตรวจอืมครับ
ครับ
หน้าที่นี้เป็นของตำรวจหรือว่า
ร่วมมือกันครับ
อ๋อครับ
โดยการร่วมมือระหว่างตำรวจกับทางผู้ใหญ่บ้านกำนัน
ผู้ใหญ่บ้านกำนัน ร่วมอบต
อ๋อครับ
แล้วก็เรื่องของสัตว์ร้ายพวกจระเข้งูอะไรเงี้ยมีการจัดการยังไงฮะ
ก็ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
อ๋อยังไม่เจอ
ยังไม่เจอครับตอนนี้ยังไม่เจอครับมีเจอแต่ก็ หาตัวไม่เจอเจอปั๊บมันก็หายไปเนี่ย เรายังไม่เจอแบบจังๆนะที่แถวนี้
อืมครับ ตอนนี้ครับเราอยู่บ้านป้าคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับป้าเขานะครับครับเนี่ย
ชื่อเดือนโหนั่งข้างบนก็ได้
ป้าเดือน อ๋อป้าเดือนป้าเดือนนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้อามถามมาว่า มี
เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยของ
ความเดือดร้อนอะไรบ้างมีโจรหรือเปล่ามีความปลอดภัยอะไรยังไงชีวิตป้าเป็นยังไงหลังจากที่โดนน้ำท่วม
อ๋อ ไม่มีอ่ะ ไม่มี
ไม่มีนี่คือไม่มี ไม่มีโจรครับ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเงี้ย
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม
อ๋อแล้วเรื่องของสัตว์ร้ายไม่มีเลยฮะ
ก็มีพวกงูตะขาบอะไรอย่างเงี้ย
เป็นปัญหามากไหมฮะไอ้พวกเนี้ยครับ
ไม่ค่อยเยอะ
อ๋อครับ
แล้วป้าอยู่บ้านตรงนี้ครับแล้วมีใครมาให้ความช่วยเหลืออะไรบ้างไหมครับหรือว่า
ก็มีเขาก็มาแจกถุงยังชีพก็มั่งอะไร
แจกถุงเรื่อยๆนะครับ
มาบ่อยไหม
ก็มีมั่งไม่ค่อยบ่อยอ่ะ
ช่วงนี้คือน้อยน้อยลงเลยใช่ไหมครับครับ
ตอนแรกมันก็มีเยอะเหมือนกัน
แล้วแถวบริเวณเนี้ยครับมีบ้านไหนเคย เจอเหตุการณ์เช่นโจรขโมย อะไรอย่างนี้ มีไหมครับ ไม่มีเลยครับ
ไม่เคยได้ยินเลยเหรอครับ
แสดงว่าเขา
ก็อยู่แต่บ้านยังไม่ไปไหน
อ๋อ
อ๋อ
ถือว่าเป็นชุมชนที่ปลอดภัยและน่าอยู่
ปลอดภัย
ปลอดภัย
ปลอดภัยได้อยู่ครับ
ครับผม
ก็ครับ
ครับวันนี้
ก็ไงก็ขอบคุณเนาะที่ป้าศรี
ขอบคุณครับ
ครับ เราอยู่กับพี่ตำรวจคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอบถามพี่ตำรวจคนนั้นครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับผม
ผมดาบตำรวจโกวิทพลอยมณีสภ.บางปะหัน
ครับ วันนี้นะครับพวกเรานะครับมาจาก
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับวันนี้พวกเราอยากจะมาถามพี่นะครับว่า ในขณะที่เกิด เหตุอุทกภัยเนี่ย ในพื้นที่รับผิดชอบของพี่เนี่ยครับ เกิดเหตุอะไรบ้างและพี่มีวิธีแก้ไขป้องกันแนวทางอย่างไรบ้างครับ
ก็มีเหตุลักทรัพย์บ้างนะคือ
รับทรัพย์
มันจะมีประชาชนเนี่ยเอารถมาจอดบนถนนบนสะพานต่างระดับ ก็มี ลัก น้ำมันรถ
ครับ
บ้าง
ครับ
แล้วก็ ของกินของใช้บ้างแต่
ครับผม
ทางเจ้าที่ตำรวจก็ ป้องกันโดยการ ออกตรวจ บนที่น้ำไม่ท่วมโดยใช้รถยนต์รถจักรยานยนต์ออกตรวจส่วนทางน้ำซึ่งประชาชน ได้ทิ้งบ้านแล้วก็มาอยู่ในที่สูง ก็มีสายตรวจ ทางเรือออกตรวจอย่างสม่ำเสมอ
แล้ว ความถี่ครับในการออกตรวจตาไม่ว่าจะเป็นทางด้านรถยนต์แล้วก็ทางด้านทางน้ำครับบ่อยแค่ไหนครับ
ก็ออกทุกวันออกทุกวัน
ออกทุกวัน
ออกทุกวัน
ครับตอนนี้นะครับแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจในการนำสิ่งของไปมอบให้กับผู้ประสบภัยแล้วก็เข้าไปสอบถามว่าในชีวิตเขาเป็นอยู่เขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับจากข้อสรุปก็สรุปได้ว่านะครับผม
ครับจาก การสอบถามชาวบ้านที่เกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับชาวบ้านบางคนก็พบปัญหา เกี่ยวกับ โจรที่ปล้นของแล้วก็สัตว์ร้ายนะครับแต่บางคนก็ ไม่พบปัญหานี้ฮะ โดยรวมแล้วส่วนใหญ่จะไม่เจอปัญหานะครับครับผม
ก็ ในส่วนของตัวผมเองก็ รับฟังนะครับว่าก็อยากจะให้มีเจ้าที่ของรัฐหรือว่าใครก็ได้มาช่วยตรวจตาบ่อยๆถึงแม้ว่าจะไม่มีเหตุเรื่องโจรขโมยทรัพย์สินบ้าง ในบางบ้านนะครับก็อยากจะให้มาช่วยกันมาดูแลคืออยู่บ้านใกล้เคียงกันเนี่ยก็จะช่วยดูแลกันนะครับ ยังไงก็เราจะเป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ประสบภัยต่อไปแล้วเราก็
รายงาน
จะอยู่เคียงข้างเขาต่อไปถึงแม้ว่าน้ำจะมาก แต่ตอนนี้น้ำกำลังจะลด แต่น้ำใจของพวกเราจะไม่ลดจะไหลบ่าท่วมเข้ามาช่วยเหลือเขาต่อไปครับ อยากให้เรามาช่วยกันมากๆ ช่วยพี่น้องของเรา ภารกิจของเรายังไม่จบสิ้น ยังอยู่ในช่วงฟื้นฟูต่อไปนะครับ และพวกเราวันนี้หมดภารกิจแล้วสำหรับพวกเรานะครับ เป็น รายงานจากเครือข่ายก้าวใหม่ใฝ่รู้จิตอาสาภาคเหนือ ทีม วันไลน์สามโทนนะครับผม พรุ่งนี้เจอกันใหม่เนาะพวกเราเจอกันใหม่มีอาร์มผมโดนัท ท็อปบี้มือกล้อง แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
คิดถึงจึงมา อยากพบผู้จาปรารถนาให้